เราจะไม่ลดละความพยายาม สบายดีเด้อ สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ สบายดีตอนดึกพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ปรุงอยู่นะ มันถืก สาวหลอยพัดเอาปลาแดกปลาซิวมันขม
เออ
ดึกดื่นแล้วก็มาปรุงใหม่
มันบ่แม่นแนวเด้ปลาแดกปลาซิว
มาปรุงอยู่บ้าน นี่สาวหลอยได้ปลาแดก
แม่น ปลาแดกปลาซิวขี้มันขมเนาะ
มันขี้ขม เพราะว่าสำหรับกินปลาแดก เออ มันสำหรับกินแจ่ว
กินแจ่ว กินแจ่ว
นี่พี่น้อง สาวหลอยได้ปลานี่ ปลาแดกอันนี้ สาวหลอยมาแต่บ้านดง ปลาแดกปลาใหญ่
เออ
ปลาแดกปลาคองบ่ได้เหม็นเด้อปลาแดกอันนี้นะ
อันนี้ปลาคองเด้
ปลาแดกปลาคอง บ่แม่นปลาแดกรวมปลาแดกนาเฮา
แม่น
ปลาแดกปลาคองต้มแล้วเรียบร้อย
อันนี้เอาปลาคองเอาเด้
สาวหลอยต้มแล้วแล้ว 40 นาทีพอดี แต่บ่ได้ถ่ายตอนสิต้มพี่น้อง สาวหลอยใส่โอวัลตินนำ ใส่กาบหมากกระถิน แล้วก็ใส่กระถิน แล้วใส่ใบมอนเก็บไว้หลังบ้าน กาบกระถิน ใบกระถินก็เก็บในข้างเฮือน เทื่อนี้ก็คือบ่ได้ใส่เตยหอมเนาะ บ่ได้ใส่ ใส่เป็นกาบกระถินแทน แล้วก็ใส่เป็นอัน สาวหลอยใส่เป็นถั่วโอวัลติน ครัวกันจังซี่แหละพี่น้อง ครัวบ้านนอกบ้านนา เอามาถ่ายใกล้
ปลาแดกปรุง
เด้ ใส่พี่ พี่หม้อมันอยู่พี้
เป็นกลางอะเนาะ เดี๋ยว
ต้ม 40 กว่านาทีอะ
เปิดแฟลชก็ได้
บ่เสีย
นี่พี่น้อง
พี่มาถ่ายพี้ มาถ่ายยังหม้อนี่เนาะ ดึกดื่นก็เขาหลับเขานอนเบิดแล้วแหละ บ่าวออยก็จนอาบน้ำนอน สาวหลอยยังบ่ได้อาบน้ำ
ตอนดึกพี่น้องเอ้ย
ปลุกเพิ่นมาถ่ายให้ พี่น้องจ๋า บาดนี้น้ำคือสิมีนวลมีนั่นนี่เนาะ จะใส่แฟลชแล้วมันเค็มโพดบ่จ๊ะ
บ่เค็มดอก
มีคนจับให้ ไผก็นอนเบิดเลย
นั่นแหละ
ลองแล้วลองอีก ลองผิดลองถืกเนาะพี่น้อง บ่มีไผเป็นมาแต่เกิดดอก ลองผิดลองถืกจนกว่าปลาแดกสาวหลอยสิแซ่บ
จนกว่าปลาแดกสิเบิด
ปลาแดกเฮาบ่ได้ซื้อดอก ต้มจนปลาแดกเบิดไหก็บ่เป็นหยังดอก เทสก่อน เทส เทสก่อนสิเปิดฮ้านกันเนาะ
มันเป็นแนวใดซะตัวนั้น อ๋อ โอ้ คืออยู่ใด คืออยู่
ต้ม สิต้มจนปลาแดกเบิดไฮนี่ มันสิบ่แซ่บ อันสลอยตวงมา สลอยบ่ได้เฮ็ดหลาย น้ำปลาร้าครึ่งโล แล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำบ่ได้ฮอดครึ่งโล บ่ได้ฮอดโลต่อโล ใส่น้ำประมาณครึ่ง
เนี่ยพี่น้อง สีสัน ปลาแดกปรุงสลอย
รอบสองนี่
เฮ็ดรอบที่สอง
แม่ แม่ จะมีแนวตองน้ำซาอยู่
มีอยู่คือว่า
บ่ได้ใส่หยังบ่ มาตองปลาแดกเลย ตองไปตองมาอย่างเงี้ย
เนี่ย ใส่สูตรตองไปตองมา
แม่อยู่ในใส่ตอง
เดี๋ยวก็สะอาดเองเนาะ
พี่น้อง สลอยล้างอันนี้มาใส่ ล้างเรียบร้อย
แม่น
มา บ่ได้ใส่แล้ววันนี้ สีงามเลย บ่ได้ง่ายเด้อเนาะ เอาลงลุ่มไว้ฮ้อนได้ ไฟลวกแขน มันบ่ได้ยากเด้อเนาะ เออ มันบ่ได้ง่ายเด้อ ต้มปลาแดกพี่น้องเอ้ย ต้มจนกว่าสิได้เปิดฮ้าน ต้มอยู่นี่
มันบ่ยาก เออ มันบ่ยาก มันบ่ยากแล้วก็บ่ง่ายพี่น้อง
บ่ ใช่ เป็นน้ำใส่น้ำบ่หลายนี่แหละ ที่ตักออกมาแล้วนี่ก็คือให้มันเย็น สิตำบักหุ่งเลย สิมาซีมได้บาดนี้ นี่เป็นอะไร แล้วเราได้น้ำปลาแดก
ตำเลย นี่ เตรียมโคกตำกินตอนเดิกเลยพี่น้อง
โอ้ย ความตั้งใจของนางพี่น้อง เพื่อเปิดฮ้านมันก็สิบ่อันนั้นนะบ่
มันต้องซีมรสตำฝีมือบักหุ่ง
ยกออกแกนะ เออ ได้จะพูด
โอ้ย ก็ถึกยามเดิกพี่น้องเอ้ย
บักหุ่งก็มี โซ่อะไร
ตำหลายเด้อ
พริกซ้ำอ่ะ หาผักเทียมก่อน
กินผู้เดียวเลย
เออ กระถึกอยู่ได้พี่น้อง เบิดมื้อมื้อนี้นะ
เตรียมเครื่องไว้
มื้อหน้าก็ต้ม โอ้ย สารพัด เบิ่ง มีปลาแดกไหมเขานำ
ตื่มน้ำซะอีก ขนาดนั้นก็
เอ้ย บีบน้ำเปล่ามาดู
เอามาที่ขวดเก่ามันนะ
เออ บ่ถิ่มแน่นอน สิไว้ให้ปลาแดก
ขอตัวลาไปนอนกันเด้อพี่น้อง <laughs> ยังบ่แล้วจะบอก
บ่เป็นหยังดอก
เอาไปต้ม เอาไปต้มอีกนำหลังก็ได้
เพราะมันบ่เป็นหยังดอก
น้ำต้มสุก
โอ้ อายทวนๆ ชิมแล้วบ่
ซิมปลาแดกจนสิเป็นลม มื้อนี้เบิดมื้อ ผงนัวนิดนึง
พอดีหายใจเป็นอันปลาแดกนะ คันชิมหลายนี่
บ่ได้ยอมพี่น้อง รอบเดิกก็มาปรุงอีก ไปหาเลาะเก็บอัน ดึกดื่นไปหาเลาะเก็บใบอิหยังข้างเฮือน ดีแต่ปลาแดกกับปลาแดกเฮาบ่ได้ซื้อดอกว่า ปรุงจนเบิดปลาแดกก็ได้เนาะ
บัดนี้เอาปรุงเบิดก็สิได้ซื้อแล้วบัดนี้
ใบมอนก็เก็บเอง โชคดีได้อยู่บ้านนอกกันเนาะ
บ่ คันปรุงได้ละจื่อสูตรมันว่าอิหยังประมาณใด
ข้อยตวงไว้แล้วว่าใส่หยังจักอะหยังจักอะหยัง
เข้าใจ แต่เอื้อยย่านมันปลาแดกบ่คือกันนะ ก็ผิดอีกเด้
ปลาแดกตัวเค็มตัวบ่เค็ม
เออ เฮาต้องเอาซื้อปลาแดกที่มันแซ่บแล้วก็ไอ้
คันเฮาอันปรุงเป็นแล้วก็เป็นสูตรของเฮาเองเลยเนาะ
จดไว้เลย
ปลาแดกมันก็บ่ได้ยาก แต่ว่าสะลอยปรุง สะลอยตวงแล้วว่าตอนปรุงใส่แป้งนัวเท่าใด อิหยังเท่าใดเนาะ สะลอยกะเป็นจ่อง บ่ได้ว่าจักกรามจักเริ่มดอก ยากติ
มันละบ่ บัดสูตรเขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าก็ตวงตามที่เจ้าเว้าหั่นแหละ บัดถืกปลาแดกเค็มปลาแดกนัว เขาเจ้าก็ตื่มเกลือแป้งนัวเองหั่นแหละ
มีมะกอกใส่เลยพี่น้องมื้อนี้เนาะ ผู้ถ่ายก็เห็นอยู่บ่เด้
เห็น
มีใส่เผ็ดแล้วนะ
มีมะกอกใส่ได้ สิกินผู้เดียวดอก
ย่านแต่เผ็ด สาวจ้อยก็อยากกินเลยเนาะ กินบ่ เอาจังได๋
บ่กินได้บ่หลายดอก ชิม พอชิมซื่อๆดอก กินช่วง
พี่น้อง สีปลาแดกได้แล้วบ่ อวยมาติล่ะ สีปลาแดกนี่ได้แล้วบ่ คันแม่นเฮาขาย เฮาก็สิกรองให้มันละเอียดเบิด เอาแนวอันตองอันน้ำฮ้อนแล้วสิมาตองบ่ให้มันมีเศษหยัง มันเป็นนำสีไฟเนาะ อ้อยเนาะ
แม่น
ปกติมันแดงได๋ มันเป็นนำกลางคืนบ่ ว้าว น้ำปลาแดกของเรา สิต้มแจ่วน้ำ
น้ำอีก
ปลาแดกของเราเอง
ตักใหม่ เอาส่วนใหม่
พี่น้อง ปลาแดกสาวลอยปรุงเองเลยนี่ได้ ตื่นเต้นมากเลยพี่น้อง สิได้ชิมปลาแดกของสาวลอยปรุงเอง ครั้งแรกในชีวิต ที่ปรุงมื้อนี้นะ ปลาอยู่หน้าพุ้น ปลามันเย็น ว่าสิหาขวดไปใส่มื้ออื่น
เต็มสตาร์ น้องเอ้ย
ส้ม ทั้งบักนาวทั้งอันเนาะ
ใส่บักนาวหลายโพด
ก็บ่ค่อยเค็มเลยล่ะ
ดีแล้ว มันบ่เค็มแฮง มันจั่งได้แบบมันมีน้ำมีนวลหลาย เวลาเฮาตำมันจั่งชุ่มฉ่ำ
มันบ่ค่อยนะพี่น้อง
มันบ่ค่อยเค็มบ่
ความคิดของสาวหลอยนะ มันบ่เจ้มจ้น มันบ่เข้มข้น เบิ่งจากน้ำปลาแดกของเขา มันต้องขาดอีกจักอย่าง
บ่ว่าได้ขาดอันความอร่อยนะ
ขาดน้ำปลาบ่
ใส่อยู่น้ำปลานะ มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้นะ ซิมอยู่แต่ผู้เดียว
ปลาใส่แต่ปลาแดกมันไม่สิแซ่บเนาะ
ซิมอยู่แต่ผู้เดียว เฮ็ดปลาแหลมปลาแหลมอยู่ มันบ่ฮู้เรื่องติ
เมียนี่แหละ ครัวกับหกปลานี่แหละ เอาปลาไว้มันเย็น
ปลามันเย็นก่อน
อัดไว้ มื้อเช้าจะสิมากรอง
แล้วล่ะพี่น้อง ตำหุ่งเพิ่นนะ เดี๋ยวสิมาซิมกันเนาะบัดนี้
เดี๋ยวหาจงหาจานก่อนนะจ๊ะ มันส้ม มะนาวทั้งมะกอกเนาะ มะฮุ่งหน่อยเดียว
แต่
เด่นมาก
ใส่หลายโพด เห็นว่าก็ได้ มะกอกก็ใส่เบิดหมาก มะนาวก็ใส่บักหลาย มะฮุ่งบ่อยากมี
ปลาแดกเฮาบ่ได้อยากเค็มปานใดเด้
บ่ แสดงว่าปลาแดกอัน มันก็ปลาของน่ะมันบ่เค็ม แสดงว่ามันแซ่บอยู่แล้ว
โอเค เวลาตำซั่วตำนั่นมันจะมีน้ำ ชุ่มฉ่ำ คันมันเค็มเกินแล้วมันบ่ค่อยมีน้ำ มันแห้งๆ บ่เป็นตากิน ตำบักหุ่งตำซั่ว
ว่าได้เขา คันปลาแดกเค็มๆ เนี่ยนะ เขาก็ใส่น้ำตวงหลายนี่ มันก็สิได้หลายขึ้นบ่แม่นบ่ มันก็สิได้หลายขึ้นบ่แม่นบ่
พี่น้องว่าลิกินหลายคำยังบ่ฮู้รสชาติเนาะ
สงสัยสิเบิดจาน
บ่ได้กลิ่นคาวของกะปิ บ่ได้กลิ่นคาวปลาแดกเลย ซื่อๆ หอมบ่ ก็หอมอยู่ ได้กลิ่นกะปิ มันบ่ได้เข้มข้นแบบคือกะปิเขาเฮ็ด มันยังขาดยังแบบ แต่ถามว่าแซ่บบ่ นำไปปรุง ก็แซ่บอยู่ได๋ แต่ต้องไปตำให้หลายคนชิมอยู่นาก่อน นี่ได้แล้วน้ำปลาแดกตัวนี้ สีก็ได้เนาะเอ้ยเนาะ สาวลอยเข้าไปอ่านเม้น เห็นหลายๆ เม้น บอกว่าให้สาวลอยอัน ใส่โอนติน ใส่ผงโอนติน ใส่ไปสองซอง แล้วก็ใส่อัน ใบกระถิน ยอดกระถินอ่อน สาวลอยใส่นะ แล้วก็เปลือกกระถินพี่น้อง สาวลอยใส่
พี่น้อง สีสันเป็นแนวใด
เนาะ ได้สีสัน
คอมเมนต์มาเบิ่งแหน่ สีสันเนาะ ว่าอิหยังขาดไปก็เม้นบอกได้เด้อพี่น้อง
บ่เค็ม ใส่น้ำลายได้นี่ เวลาตำ แล้วก็แซ่บบ่แซ่บก็ต้องให้หลายคนชิมเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง เราชิมผู้เดียวก็ยังบ่จักคือกัน เพราะตอนฮู้แต่ว่าส้ม ใส่ส้มหลาย ยังมีอีกก็ยังสิตำ ลองตำใหม่
ลองตำแต่อันเฉพาะอันบักหุ่งเบิ่งกับปลาแดกเบิ่ง ส้มนะอย่าฟ้าวใส่ก็ได้ บ่หมายถึง
เพราะเทื่อนี้บ่ได้ใส่น้ำมะขามเปียกเนาะ เทื่อก่อนสาวลอยใส่แต่ใบมอน
บ่ เราจะลองตำอันนี้ใส่เบิ่งดู ลองตำแต่น้ำปลาแดกเบิ่ง แล้วใส่อันน้ำมะขามเปียกแทนอันส้มมะนาวอิหยังแทนดูเนาะ จั่งว่าสิแซ่บ
มันก็ส้ม
เออ มันต้องใส่นำกัน
บ่ใส่หลาย ใส่
ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว คันน้ำปรุงมันแซ่บ
มา มา สิไปชิมเบิ่งมา มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้
เอา จิบเอา ให้บ่าวไอชิม เป็นอะไร มันบ่เข้มข้นบ่
ปลาแดกมันก็นัวอยู่ นัวเนาะ แต่ว่าคันแม่นเจ้าตำแบบบ่ฟ้าวใส่มะกอกกับอันมะนาวหลายปานนี้ ข้อยว่ามันสิแซ่บอยู่ได๋ หากมันรู้สึกว่าแซ่บๆ อยู่ได๋
เบิ่ง ปรุงอยู่นี่จนกว่าสิเปิดร้าน เดี๋ยวมื้ออื่นสิออกไปตำให้เขากินอยู่นะ ให้หลายคนชิม ให้บ่าวมีชิม
แซ่บอยู่เด้
เนาะ บ่ได้กลิ่นคาวของอันปลาแดกเลยเนาะ
บ่ได้กลิ่นดอก มันต้มมานะ แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
หากเจ้าตำบ่แซ่บซื่อ
ๆ คือว่านั่นน่ะ มีในกระถินพร้อมได๋ หมากหุ่งก็ได้จักว่าหลายมื้อแล้ว
บ่ มันตำบ่แซ่บ ความหมายคือหมากหุ่งมันน้อยเดียว แล้วเจ้าใส่อัน
เครื่องหลาย
เครื่องหลายโพด คือเจ้าใส่หมากกอกก็เบิดหมาก ใส่มะนาวก็หลายหมากโพด
มีมะกอกแล้ว มื้อสิออกไปตำอยู่นา
บาดนี้เจ้าลองตำแบบแซ่บๆเบิ่ง ใส่สูตรของเจ้าเบิ่ง
น้ำปลาแดกของสาวหลอย เฮ้ย จับกล้อง ได้จักนาทีแล้ววะถ่าย
หลายเติบแล้ว พอจบแล้ว
สาวหลอยตื่มน้ำมันเด้ ของหนูสิค้างให้มันออกๆหน่อยหนึ่ง จั่งสิโคคัก
นี่มื้ออื่น
นี่แหละเนาะ
ชิมเบิ่งอีกเนาะ
ไผก็คือกันแหละเนาะ เฮ็ดหยังมันก็บ่ได้ง่ายเด้
ยากพี่น้อง เพื่อสิได้
ฮ้านน้ำ ฮ้านตำ ฮ้านกับข้าวเนาะ
ปรุงสูตรน้ำปลาแดกแล้วต้องมาคิดสูตรตำอีกเด้ ว่าสิตวงเท่านั้นเท่านี้ ตำเนี่ยใส่นั่นใส่นี่เท่านั้นนี่ สองขั้นตอน
สาวหลอยก็ตวงอยู่ตอนเฮ็ด แต่บ่ได้ถ่าย มันไปเลาะเก็บทีละอย่างมา <laughs> กะผาหัวแจฮาวจั่งซี้ บ้านเฮาก็หาเอาตามแจหัวแจฮาวจั่งซี้ก็ง่ายเนาะ มื้ออื่นเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยก็ฮ้านแล้วเด้พี่น้อง สาวหลอยไปสั่งฮ้านแล้ว
ประมาณ 3 มื้อ
ประมาณ 3 มื้อเนี่ยเนาะ แต่เงินเดือนยังบ่ออกอยู่ โอ้ย ของแล้วของอีก มื้อวันจันทร์ สาธุมันออกนี่ ก่อนสิเฮ็ดฮ้านน่ะ สมมุติว่าต่อไปสาวหลอยมีฮ้านชำหรือฮ้านขายของชำหยัง ก่อนสาวหลอยก็สิใส่ฮ้านไว้หั่นเลยเด้ ฮ้านตำบักหุ่ง เพราะเป็นฮ้านน้อยๆ มันบ่ได้แม่นฮ้านใหญ่ ฮ้านพอดีงามจั่งซี้นะ นี่เด้ ส่ำนี้ฮ้านนี่ ส่ำ 2 เมตรเลยเนาะ
2 เมตร ความยาว
โอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นสิเอาไปตำเบิ่งเนาะ สาวหลอยเฮ็ดแล้วแหละ สีมันน่ะได้แล้วมันก็ออกแดงนี่เนาะ แม่น พี่น้องจ้า ได้มาฮอดนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องที่ติดตามเนาะ ไปแล้ว สบายดี ฝากติดตามแหน่เด้อเนาะ
ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันแหน่เนาะพี่น้องเนาะ
เฮียนปรุงปลาแดก
เพื่อสาวหลอยเพิ่นสิได้สูตร
นี่ แซ่บก็ต้องหาจากสูตรของเจ้าของ